สวัสดีครับพี่น้องมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามหลินไลฟ์สไตล์นะคะ ไม่มีโคกหนองนามาดามหลินแล้วนะ ก็จะเริ่มอาจจะใช้ชื่อนี้ยาวไปนะคะ หรือชื่อใหม่นะคะ เดี๋ยวรอดูอีกที วันนี้เรามาแกะกล่องพัสดุกันค่ะนะคะ วันนี้ก็โชคดีอีกแล้วนะคะ จริงๆมันเป็นพัสดุที่ส่งมาหลายวันแล้วค่ะ แต่ว่ายุ่งๆไม่มีเวลาเนาะนี่นะคะ มาจาก Kerry Express นะคะ อันนี้รอยแกะแล้วแต่จะมาเปิดให้ดูนะ ว่าข้างในมีอะไรนะ ของฝากจากน้องสาวที่ระยองสุดเลิฟอีกแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จัดส่งนะคะ เป็นออเดอร์เนาะ มันคืออ่าระบุว่าบ้านที่สองไข่ปูนะคะหนึ่งกระป๋องนะคะ ก็แสดงว่าต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับไข่ปูเนาะ เรามาแกะกล่องกันเลย ข้างในก็จะห่อนะคะ นี่นะคะน้ำพริกไข่ปูม้านะคะ เราจะแกะกันเนาะ อ่าเขาจะเป็นฝาแบบฝายางพลาสติกเนาะ ยางยางนี่นะคะ นี่เป็นกระป๋องดึงนะคะ ว้าว โอ้โห ดูเนื้อนะคะ น่าจะเผ็ด เดี๋ยวเราจะชิมให้ดู รีวิวนะคะ รีวิว แล้วก็แกะพัสดุไปในตัว นี่ช้อนแห้งนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวนะ เอาลองแค่นี้ก่อนนะ ดูซิมันจะเป็นยังไง อ่ะ อีกหน่อย อีกหน่อยปิดก่อน ปิดก่อน ได้เป็นเสบียงอาหาร <laughs> กลิ่นก็พริกนำนะคะ เอาละเราจะกินแล้วนะ มาท่านผู้ชม อืม เป็นความมันของไข่ ไข่ปูม้า อร่อยมาก เค็มนิดๆ แต่ว่า คือรสชาติมันรู้เลยว่ามันเป็นไข่เนาะ แล้วก็เนื้อเนื้อของน้ำพริกเนี่ย มันมีความข้นค่ะ ทานกับกลีบดอกอัญชันอร่อย ก็นะคะ คลิปน้ำพริกไข่ปูม้า เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ นี่เลยเนื้อเนื้อเนื้อน้ำพริกจะเป็นแบบนี้นะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ ใครอยากจะกินข้าวเหนียวก็แล้วแต่จ้ำไปเลยนะคะแล้วนี่นะคะ ใส่ปาก อืม อร่อย มีความมันค่ะ คลิปแกะกล่องพัสดุนะคะ ของฝากจากน้องสาวระยองนะคะ คลิปนี้นะคะ น้ำพริกไข่ปูม้านะคะ ก็ confirm ว่าอร่อยมากนะคะ แต่ขออนุญาตไม่บอกแหล่งนะคะ ให้ไปหาดูเนาะในใน Google นะคะ น่าจะมีหลายแหล่งนะคะ ถ้าเขาเป็นสปอนเซอร์เมื่อไหร่ ก็จะระบุชื่อร้านให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณน้องสาวคนเล็กนะคะ น้องลิลลี่เนาะ ส่งเสบียงอาหารมาให้มาดามหลินนะคะ ได้มีกักตุนไว้กินนะคะ เพราะว่าในยุคโควิดเนาะออกไปที่ไหนก็อันตรายนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือยังไม่มีรายได้จาก YouTube เลยนะคะทำคลิปมานี่ก็ควักกระเป๋าตัวเองล้วนๆนะคะ สามสี่ ปีมานี้นะคะ มีแต่รายจ่ายค่ะ ก็คลิปนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณพี่น้องชาวยูทูบเบอร์เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะเอ่อขอบคุณเพื่อนสมัยมัธยม สมัยปริญญาตรีนะคะ ของมาดามหลินเองนะคะ ทั้งทั้งสองมหาลัยนะมสวพิษณุโลกแล้วก็รามคำแหงนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ทั้งแบบรายเดือนเสียเงินนะคะ แล้วก็แฟนคลับที่กด subscribe ช่องมานะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครอง บ๊ายบาย see you again.